สวัสดีครับ วิหารย์ ชาแนลนะครับเด้อมื้อนี้ที่พาพี่พาน้องไปเบิ่งการฉาบปูนครับ
มาถ่าย มาถ่ายไว้อายเขาเปล่า
ฉาบปูนครับ นี่หน้าหน้าเพิ่งกำลังขึ้นปูนขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นปูนฝีมือขนาดครับหน้าเขา
ไม่ตั้งกล้องไว้เนี่ย
มันนะ คือ เห็นไหมครับ
มา
ฮะ
สุดยอดเลยครับ เนี่ยฝีมือหน้าผมก็เป็นไงครับ
กลับมารวมกัน โอ๊ยโอ๊ย ใช่แข่ง
นี่แหละครับฉาบกำแพงครับ
พูดมา
นี่หน้าเพิ่งกำลัง สามเหลี่ยมปาดอยู่ครับ
เร็ว
ฉาบปูนแข้งฝนครับ ฝนกำลังที่มาครับ นี่เพิ่งกำลังเร่งฝีมืออยู่
ผมจะอูอยู่ เอาอันนี้มา อ๋อเอารวมไปแล้วเลย เดี๋ยวน้อยแล้ววะ
ตัดเอาไว้อยู่ หมากระบะแล้วจะกลับบ้านแล้ว
ลมเย็นมาแล้วครับ เดี๋ยวฝนที่ตก ที่สาบสองแผงนี้ให้แล้วครับ ยังเหลืออีกหลายแผงอยู่ครับ เนี่ยครับ
เหลืออีกสามกิโลบอกดิ
เนี่ยครับ มาเริ่มขอจบคลิปสำนี้ด้วยครับเด้อ เดี๋ยวค่อย เบิ่งกันไหม มือต่อไปครับ มากะซอยเสียชอยซอยเป็นแรงใจให้วิหารย์ ชาแนลนะ ช่วงนี้โควิดพี่น้องระวังสุขภาพร่างกายดีๆด้วยครับเด้อกลางค่ำมันคือไม่ต้องออกไปใส่ก็ดีกันครับ ครับ สวัสดีครับ